อาจารย์แดงครับทำไมเราถึงต้องมีการไหว้ผลไม้ครับ
อ๋อหมายความว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมีการถวายผลไม้ใช่ไหม
อืม ใช่
อ่าที่เราถวายผลไม้ท่านก็หมายความว่าเราแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านเนาะ
อืม
อ่าเหมือนกับว่าเราไปไหนเรามีน้ำจิตน้ำใจอย่างนี้เป็นต้นเราไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเรามีของติดไม้ติดมือไปอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูเราอ่าก็เช่นเดียวกันเรามาไหว้องค์พ่อชีกงเนาะเราก็มีผลไม้มีเหล้านาลีแดงอะไรถวายท่านเนาะท่านก็จะชื่นใจอ่าทำไมก็ถือว่าโอ้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที
อืม
ท่านก็รับรับก็ให้ให้บริวารของท่านหรือพูดง่ายๆให้ลูกน้องของท่านเนาะในการปฏิบัติงานเหมือนกับบริษัทถ้าหากว่าบริษัทต่างๆที่จะไปปฏิบัติงานถ้ามีการเซ็นเบิกสิ่งของเบิกเงินหรืออะไรค่าเดินทางก็จะจะดีมากกว่านี้เนาะอันนี้นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เราก็แต่ละองค์สิ่งของถวายก็แตกต่างกันนะท่านท่านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งบางทีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเจหรือว่าถ้าแปะกงก็จะมีไก่มีเหล้า
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะครับหัวเกียร์พ้วยอะไรแต่ละองค์ก็จะมี สิ่งของถวายไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่แต่เราเรียกว่าจริตของท่านที่ท่านชอบเนาะ ท่านชอบยังไงเราถวายท่านเหมือนกับเราชอบอะไรเรามีสิ่งของมาให้ตรงกับจุดที่เราต้องการเราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็อยากที่ปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นอะไรเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เช่นเดียวกันเรากตัญญูท่านเราต้องรู้ใจของท่านว่าเออเราควรจะถวายอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะอันนี้นี่ก็บอกให้เรารับทราบต่อไปเราไหว้ก็จะได้ไหว้ถูกเนาะบางอันนี้ก็เป็นน้ำอันนี้ก็
อ่าสาธุ สาธุ
เรียกว่าน้ำอะไรอ่า
อันนี้ จับเลี้ยง
อ่าใช่ใช่อันนี้จับเลี้ยงถวายท่านจับเลี้ยงช่วยในในลักษณะอะไรกับเรา อ่าก็ช่วยในการแก้ร้อนในอะไรต่างๆเนี่ยด้วยกุศลนี้ที่เราถวายท่านก็ขอให้แก้แก้ทุกข์แก้ร้อนในสิ่งที่ร้อนอกร้อนใจให้กับเรานะเป็นนี่หมายอันดี
แก้วแล้วใน อืม โอเคครับ
มีอะไรจะซักถามอาจารย์อีกไหม
เอาครบแล้วครับขอบคุณครับสาธุ
อ๋อสาธุสาธุนะอ่าดีละอ่าที่ท่านเมตตาให้ปัญญาแก่เราเนาะสาธุ